ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจดวงสิมาอัปเดตข่าวสารสู่พี่น้อง FC ฟังเนาะ ในส่วนของทางอ่าเพจคุณแม่แพรวพราวเนาะเพิ่นก็ได้ ลงแจ้งทางพี่น้อง FC พี่น้องว่าวันที่ สิบเจ็ด มื้อนี้พี่น้องวันที่ สิบเจ็ด มกรา จะเป็นในส่วนของแม่แพรวน้องนาริตะ น้องโตเกียว ออกรายการสดเวลาเที่ยงฮอดบ่ายสองพี่น้อง ทางเพจเพิ่นก็ได้บอกว่าเปิดทีวีรอเลยจ้าว่าซั่นว่า คุยแซบโชว์พี่น้องรายการคุยแซบโชว์อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของช่องวันเด้อพี่น้อง เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาพี่น้อง เที่ยงฮอดบ่ายสองพี่น้อง พบกับแม่แพรวน้องนาริตะน้องโตเกียวในรายการคุยแซบโชว์พี่น้อง ทางช่องวันเนาะ อันนี้ก็เป็นทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นก็ได้เอามาลงแจ้งพี่น้อง FC เนาะ ทาง FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ปักหมุดรอว่าซั่นว่า รอชมเลยค่ะ รอสามเต้า รอชมรอให้กำลังใจ แม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าว่าซั่นว่าพี่น้องและพี่น้องทาง FC เพิ่นก็เข้ามารอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางอ่าคุณแม่แล้วก็ทางลูกๆนี่เพิ่นสิมีอีหยังมาเซอร์ไพรส์ทาง FC บ่เนาะว่าซั่นว่า จะมีข่าวดีมาอัปเดตหรือไม่ น่าเสียดายไม่มีพระเอกมาร่วมออกด้วยว่าซั่นว่าพี่น้องก็สิมีทางบางคอมเมนต์บางความคิดเห็นนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้แบบนี้พี่น้อง ต่างคนต่างเข้ามาตั้งตารอเนาะทางสองเต้าเนาะบ่ว่าสิเป็นน้องนาริตะน้องโตเกียวเนาะออกทีวีคู่กับทางคุณแม่แพรวพราวพี่น้อง เรา FC เนาะแต่ละคนแต่ละท่านค่ะ เขามาตั้งหน้าตั้งตารอแล้วพี่น้องทารอชมทางคุณแพรวพราวแล้วก็สองเต้าพี่น้อง แต่ก็ยังมี ทางชาวเน็ตเนาะบางเพจบางช่องที่ เอาไปเว้าถึงในส่วนนี้ล่ะพี่น้องก็สิมีคนเว้าถึงประมาณว่าเสียดายก็เลยบ่เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเนาะว่าซั่นว่า ถ้าวันนั้นไม่เกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ แล้วทางพ่อไม่เดินออกมาจาก แม่ ก็คงไม่เป็นแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางความเห็นเนาะก็บอกว่าถ้าทั้งสองรู้จักปรับความเข้าใจกัน รู้จักหันหน้าเข้าหากัน ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วบ่เดินหนีออกมาจากกัน ป่านนี้ครอบครัวคงสิสมบูรณ์แบบแล้วล่ะว่าซั่นว่าพี่น้องก็สิมีบางคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็คิดเห็นแบบนี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่าเข้าใจหัวอกผู้หญิง แค่คุยกับคนอื่นผิดจนสามีให้อภัยไม่ได้ แต่กับผู้ชายเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสไม่ผิด เธอเก่งมาก ผ่านมาได้คนดีต้องได้ดีแล้วก็ปังปังขึ้นไปจ้าว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนคนที่เขาไม่เห็นค่า ก็ปล่อยเขาไป ในเมื่อมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ พร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ยังกลับเดินหนีออกไปจากชีวิตลูกชีวิตเมีย ก็ให้เขาไปเถอะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้พี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า